มอนครับวันนี้จะมารีวิว Baby Tree แบบ ถุงกระเป๋าแบบเป็น Baby Tree กระเป๋าไว้ใส่เงิน หรือว่าใส่โทรศัพท์ก็ได้ นี่ถุงเขาทำออกมาสวยมากเลยนะ ด้านหลังก็มี Baby Tree อะไรอ่ะ กระต่าย อันนี้ก็กระต่าย อันนี้ก็หมี อันนี้หมี อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยตัวสีเขียว อันนี้คือหมี มีแต่หมีอ่ะ อันนี้ก็กระต่ายเหมือนกันนี่หมา อันนี้ก็หมา อันนี้ก็หมี อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็หมีอ่ะ แล้วก็มันมี QR code ให้สแกนด้วยนะ ว่าเป็นของจริงหรือว่าของปลอมอ่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นเซลว่าอาจจะเป็นของปลอมได้นะ มา อันเนี้ย ตลกอ่ะเขาให้มาฟรีอ่ะ ให้มาฟรีเลยอ่ะ เป็น Baby Tree แมลงนะ น้องก็น่ารักอยู่แต่ อันนี้มันจะมีทำไมอ่ะ มันน่าจะเป็นแมลงเม่าแน่เลยอ่ะ แต่ชุดน้องถอดได้นะ นี่ ทำไมถอดยากจัง นี่ไง ชุดน้องถอดได้ ว้าว อันเนี้ยไซส์อ่ะ ไซส์หน้ามาการองเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนกับ หน้าของ Baby Tree ตรุษจีนได้นะ หรือว่า Baby Tree มาการอง V1 หรือว่า V2 ก็ได้ หรือว่าเราก็ไม่รู้นะว่า Baby Tree กระเป๋าเนี่ยมันไซส์หน้ามาการองหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไซส์หน้าธรรมดาหรือว่า400นี่คงจะไม่ใช่แล้ว เนี่ยน้องตากลิ้ง แล้วก็มีพระอาทิตย์ มีผีเสื้อ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีหัวใจนะ น้องเป็น ตากลิ้งนะ แล้วเราถอดปีกมันได้ด้วยไหมอ่ะ ถอดปีกได้ไหมอ่ะ อุ้ยได้ไงถอดได้มีกระดุมอยู่ แต่ไม่อยากถอด มันถอดยากมาก โอ้ย โอเค เดี๋ยวขอใส่ชุดให้น้องก่อน ไม่ใส่ยังไงอะ เอาใส่ยังไง โอ้ยผิดด้าน ว้าว ใส่ชุดให้น้องเลย เหมือนกำลังแต่งตัวให้ใครบางอย่าง นี่ไงน้องออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ความจริงอ่ะ ปีกมันถอดได้นะ เนี่ยปีกมันตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นแมลงเม่าหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจ หรือว่าเป็นแมงสาบ ไม่น่าจะมีแมงสาบ มา แต่อันเนี้ยน้องน่ารักจริง เขาให้มาฟรีเลยอ่ะ สงสัยเราน่าจะไปดูร้านเขาบ่อยอ่ะ อันนี้เป็นวิธีกระเป๋า อุ้ยแต่ถุงเขาทำมาสวยมากเลยอะ ไม่กล้าแกะเลยอะกลัวถุงฉีกอะ อี แกะยากมากแกะอย่างเงี้ย ต้องเจอพลังช้าง แกะยากมาก ลองดูก่อน เปิดเลย ไม่ได้ละ จัดการใช้กรรไกร จัดการ หรือว่าก็ใช้คัตเตอร์นะ คัตเตอร์มาแล้ว นี่เราแกะเราว่า แต่กลิ่นน้องอะเหมือนสบู่อะสบู่เด็กอะ ขอตัดตรงนี้นิดๆหน่อยนะ ตัดนิดๆก่อน เราก็จะเอาคัตเตอร์เจาะลงไป อันนี้เราซื้อมาแบบ ไม่ได้เลือกนะก็คือเราเจอเลย อันนี้คือไม่ได้แกะมาอยู่แล้วนะก็คือเพิ่งซื้อมา ทำไมมันไม่มีรูเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงรู ไม่ได้อ่ะแสดงว่าเราต้องใช้กรรไกรตัดเลยอ่ะ ตัดตั้งแต่ตรงนี้ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ห้ามดูการ์ด ไม่งั้นจะรู้ว่าคือตัวอะไร ห้ามดูการ์ดเด็ดขาด ดูซิว่าถุงมันตัดสุดไหม เฮ้ยเฮ้ยขอดูลักษณะก่อนสิ มันเหมือนเป็นหู คือตัวอะไรอ่ะบอกให้ด้วย คือตัวอะไร อุ้ย น้องอะไรอ่ะ มีกระเป๋าด้วยนะ นี่ กระเป๋าใส่อุ้ยและข้างในก็คือ วิงวับมากเนี่ยดูสิ โอ้โห โอ้โห ถุงมือมันเป็นถุงมือ ไว้ขอดูการ์ดหน่อยไว้ โอ้ ไว้น่ารัก น่ารักมากได้ตัวอะไรอ่ะสรุปมันเป็นหมาหรือว่าหมีอ่ะ มันเหมือนหมาเลยอ่ะ แต่น้องอ่ะ ตากลิ้งได้ มีแก้ม เออใช่อันนี้เป็นไซส์หน้ามาการองหรือขอเทียบกันโอเคเปลี่ยนหน้ากันได้อะ ว้ายน้องน่ารักมากก็คือน้องขนนุ่มนิ่มมากเลยอะ แต่เสียดายอะมันเป็นสีขาวตรงเนี้ยแต่อยากได้ตัวเนี้ย ตัวนี้กับ ตัวกระต่ายอะโอ้เสียใจไม่เป็นไร อุ้ยแต่ มีสายห้อยด้วยเหรอเฮ้ยมันยาวจัง มันยาวมาก มันยาวถึงเข่าเลย มันยาวถึงเข่าเลยอะ ทำไงดีอะ มันยาวถึงเข่าเลยอะ แต่น้องน่ารักมาก ไหน ขอดูก่อน ลึกแค่ไหน ดูก่อน จับไปไม่สุด อ๋อ มันลึกถึงนี่เลยอะ แต่น้องน่ารักมาก ว้าว มันสวิงมากๆ แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย